หลังจากที่ EP 1 ผ่านพ้นไป เรื่องราวของน้องหยก อชิรญาภรณ์กำใจบุญยังไม่หมดเพียงเท่านี้ วันนี้เราจะมาฟังกันต่อกับเรื่องราวของเธอ ที่เคยบอกว่าเกือบเลิกเล่นวอลเลย์บอลมาแล้ว ส่วนจะมาจากสาเหตุอะไรนั้น เรามาล้วงความลับไปพร้อม ๆ กันครับ อ่ะทีนี้โอเคผ่าน step พวกนี้ไป แล้วเมื่อไหร่หรือว่านานแค่ไหนที่เราเริ่มจะแบบเล่นเก่งแล้วเล่นได้แล้วและได้รับโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ช่วงมสามปลายปลายมสามค่ะ
อืม
ปลายมสามเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงที่นักกีฬาคนไหนอ่ะมันจะไปได้กับไปไม่ได้มันให้ดูช่วงแบบตรงเนี้ยมสามมสี่อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงที่
อืม คือบางคนไม่ไหวก็เลิก
ใช่ค่ะ
พอแล้วอืม
ใช่หลายๆคนจากเพื่อนหนูก็มีค่ะที่แบบเลิกจากตอนช่วงเนี้ย
ใช่ อืม หลายๆหลายๆคนใช้คำว่าหลายๆคนที่ก็ถือว่าเก่งนะ หลายๆคนที่ถือว่าเป็นตัวหลักระดับมต้นก็มีนะแล้วพอขึ้นมปลายไม่ได้แล้วไปเลิกก็มี
ค่ะ ก็มี
ไม่ใช่ว่าคนที่เลิกจะเป็นคนที่แบบเล่นไม่ได้อย่างเดียวอืม
ใช่ ก็มีค่ะแต่ว่าช่วงนั้นน่ะหนูเคยจะเลิกเล่นไปช่วงมสอง
อืม
ที่แบบไม่เอาอ่ะไม่อยากเล่นละคือเล่นไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนอะค่ะ
ตอนนั้นอยากเลิกเพราะอะไร
ตอนนั้นอยากเลิกเพราะ
อ่าเหตุผลที่แบบ
ปรับตัวไม่ได้เลย
อืม
ที่หนูบอกไปอ่ะหนูทำอะไรแบบทำอะไรที่ด้วยตัวเองอ่ะไม่ได้เลย
อืม
ปกติพ่อแม่ดูแลตลอดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็อยากเลิกเล่นไม่เอาแล้ว
อืม ครับอืม
จนพ่อบอกว่าโอเคถ้าไม่อยากเล่นอ่ะ คือถ้าออกไปตอนเนี้ยออกไปกลางคันอ่ะมสองอ่ะมันไม่มีที่ต่ออยู่แล้ว
พ่อก็ไม่ได้ว่าใช่ไหมหมายความว่าถ้าเกิด
เพราะตอนแรกพ่อไม่ถึงกับว่าค่ะพ่อเข้าใจแต่ว่าพ่ออะเหมือนแบบอยากให้ทนไปอีกนิดนึง
อยากออกจริงอืม อืม
ตอนนั้นพ่อบอกว่าถ้าอยากเลิกเล่นจริงๆนะทนไปถึงมสามถ้ามสามอะอยากเลิกโอเคเลิกแบบมสี่มันไปต่อที่อื่นได้ไง
อ่ะเลิก อืมอืม คือในมุมพ่อก็อาจจะแบบว่านั้นเองเรียนให้จบไปแล้วกันเออแล้วก็เลิกก็เลิกไม่เป็นไรอืม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เลยบอกพ่อว่าพ่อคิดว่าหนูอะแบบมสามอะถ้าหนูอะปรับตัวได้พ่อคิดว่าหนูจะไม่อยากออกใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยพ่อก็บอกไม่เป็นไรจะออกก็ออกได้หนูก็โอเคได้พอถึงมสามอะพ่อมาทวง
อืม อ่าฮะ ครับ
แบบออกไหมล่ะบอกไม่ออก
ตอนนั้นก็คือความคิดพวกนี้หายไปหมดแล้วอืม
ใช่ค่ะเหมือนมสามว่าเริ่มเป็นพี่ด้วยค่ะเริ่มแบบมีน้องมสองมหนึ่งเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอ้ปรับตัวได้แล้ว
อืม ไม่ต้อง
หน้าที่เรามันน้อยลงใช่
เราไม่ต้องทำแล้วเออเราไม่ต้องทำแล้วเออเออ
หน้าที่เรามันน้อยลงไปแล้วอะค่ะ
<laughs> เออเออ
หนูก็เลยแบบโอ้โอเคอยู่ต่อดีกว่าแล้วมันเป็นช่วงที่หนูอะเริ่มได้ลงมากขึ้น
อืม อือหือ
ก็เลยแบบโอเค
นี่เป็นครั้งเดียวไหมหมายถึงว่าเป็นช่วงเดียวในชีวิตเลยไหมที่แบบว่าเลิกเล่นดีกว่าไม่อยากเล่นแล้วหรือมีหลายๆช่วง
หลายๆช่วงค่ะแต่ว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่แบบเกือบได้ใช่
หนักสุดอืม
แต่ว่าที่เหลือๆมันก็จะเป็นแบบว่า เฮ้ยซ้อมแบบไม่ดีขึ้นสักทีอะไรอย่างนี้มากกว่าทำไมมันอยู่กับที่ซ้อมเหนื่อยขนาดนี้มันยังอยู่กับที่อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะแต่มันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้แบบ
อืม ครับ
มูเตลูเอา
อ่า
ก็แบบสวดมนต์
เอ้ยแต่อันนี้เขาบังคับอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขอให้หนูซ้อมดี ไม่
อาจารย์อ่านนี่ขึ้นชื่อมากเรื่องสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนอะไรเงี้ย
อันนั้นก็ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออพี่ได้ยินมาพี่ได้ยินมา
เราสายพุทธค่ะเดินสายธรรม
อืมอืมอืม <laughs> โรงเรียนอื่นไม่รู้นะแต่ว่าเออในโรงเรียนเนี้ยอาจารย์อ่านเนี่ยพี่ได้ยินมาตั้งนานแล้วว่าค่อนข้างจะเน้นเรื่องพวกนี้
ใช่ นิดนึงค่ะนิดนึง
อืม นะ ทีนี้พอขึ้นมาแล้ว พอขึ้น step มาขึ้นมาเล่นได้มันคือหลายๆคนก็อาจจะมีความคิดว่ากูเก่งแล้วอ่ะ
อืม
เนื้อออกไหม <coughs> คือไอ้ตอนที่มันยังไม่เก่งอ่ะตอนยังขึ้นไม่ได้อ่ะ มันก็มุ่งมั่นเต็มที่
ค่ะ
ทีนี้พอขึ้นแล้วอ่ะมีแบบเคยมีแบบเหนื่อยไหมแบบขี้เกียจเอ้ยแค่นี้พอแล้วเก่งแล้วอะไรเงี้ย
อืมไม่ค่อยนะคะ
อืม
ไม่ค่อยอ่ะเพราะว่าช่วงแบบมสามมสี่มันเป็นช่วงโควิดด้วย
อืม
เอาที่หนูจำได้ก็คือหนูอะช่วงโควิดหนูได้กลับบ้าน3
ครับ
เดือน
อ่า
3 เดือนแรกได้พักช่วงต้นต้นอาทิตย์อาทิตย์แรกเนี่ยได้พัก
อืม
หลังจากนั้นอะพ่อจับออกกำลังอย่างเดียวเลยขี้เกียจขนาดไหนพ่อก็งัดออกมาได้
อืม
พ่อก็งัดตื่นมาออกกำลังอย่างนี้ถ้าไม่ออกกำลังทะเลาะกับพ่อแน่นอน
อืม
นั่นแหละค่ะก็เลยแบบทำทำไปทำทำเสร็จปุ๊บ บัตรจบกันตรงที่แบบว่า3 เดือนหลังจากนั้นอะมันเป็นช่วง U18
อ่า
U17 U18 อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วพอเหมือนจะคัดแบบอุ้ยมีประกาศออกมาแล้วว่าจะแบบมันจะมีแล้วนะ
อืม อ่า
ก็แบบอุ้ยไฟแรงออกกำลังออกกำลังออกกำลังอย่างเดียวเลย
อืม อ่า
แล้วก็ไม่มี
แล้วก็ยกรายการเลิกเออรายการเลิก
แล้วก็ยกเลิก หนูแบบเฟลมากรู้สึกแบบทำไมทำแบบนี้อ่ะ
<laughs> เออเออ
นั่นแหละค่ะแล้วก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ประกาศออกมาเดี๋ยวก็ยกเลิกเดี๋ยวก็โอ้อย่างเงี้ย
อืม มัน ยิ่งถ้าเป็นของ AVC นะหรือรายการในประเทศตอนนั้นก็ยก
ใช่
2 ปีนะประมาณ2 ปีได้กับทุกรายการ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ก็เลยแบบออกกำลังเอาคิดว่าแบบ โอ้ทำทำไปก่อนรักษาสมรรถภาพ
แบบนี้หยกเคยคุยกับพ่อหรือว่าพ่อเคยคุยกับหยกแบบ เปิดใจอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยลึกๆก็ว่าพ่ออยากจะเห็นหยก เป็นทีมชาติมาอะไรอย่างเงี้ยเออพอมาถึงตรงนี้แล้วพ่อเหมือนว่าเฮ้ยพ่อก็ฝันอยากจะไปถ่ายรูปกับลูกสักครั้งรับเหรียญทองซีเกมเคยมี step ขนาดนั้นไหม
มีค่ะ
อืม
มีแบบก็วาดฝันไว้ค่ะ
อืม
พ่อชอบบอกให้หนูแบบว่าคิดอะไรอ่ะฝันอะไรให้ฝันใหญ่ๆไว้ก่อน
อ่า
แล้วแบบถ้ามันไปไม่ถึงอ่ะอย่างน้อยมันก็แบบมันก็ดีกว่าที่เราฝันเล็กๆไว้อะค่ะ
อืมอืม
นั่นเลยค่ะมันจะอย่างนั้นมากกว่าแต่ว่าพ่อก็แบบไม่ได้กดดันอะไรว่าจะต้องติดชุดใหญ่นะอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
ก็คือพ่อก็จะแบบว่า โอเคอยากให้ติด U18 แต่ถ้ามันไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรแต่หนูก็อยากให้ติดอยู่ดีแหละก็คือพ่อพูดว่าไม่เป็นไรอ่ะถึงเวลาถ้าไม่ติดจริงๆก็ร้องไห้
อืม <laughs> มันก็เสียใจนะเออมันก็เสียดาย
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ก็คือทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นใน step ที่เราอ่ะขึ้นมายืนอยู่จุดจุดหนึ่งแล้วเราเป็นนักวอลเลย์ที่โอเคแล้วที่ฝีมือดีแล้วไอ้ตอนแรกไม่ได้ขนาดนั้นตอนแรกก็คือปล่อยไปทำได้เท่าไหร่เท่านั้นอืม
ใช่
อ่ะทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยตอนนี้ หลายๆคนยกย่องเยอะมากหลายๆคนพูดถึงโดยเฉพาะในโซเชียลทั้งหลายนะพวก แก๊งมโนทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
คือเขาจะมีนักวอลเลย์ในอุดมคติอนาคตทีมชาติ7เซียนรุ่นที่5 6 7เนี่ยอีกประมาณ100กว่าคนในบ้านเราเนี่ยหยกเป็นหนึ่งในนั้น รู้สึกไงบ้างที่ได้รับการคาดหมายแบบนั้นจากกลุ่มแฟนๆคลับที่ รู้จักและไม่รู้จัก
โอ้ เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ คือแบบอย่าเพิ่งคาดหวังกับหนูมาก
อืม
คือมันอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ
อืม
แบบใครจะไปรู้ว่าอย่างถ้าสมมติตอนนี้หนูซ้อมอยู่แล้วเกิดแบบซ้อมซ้อมพรุ่งนี้ขาพลิกขาหักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เดินทางทุกวันน่ะยิ่งจบม.6
อืม
หนูไม่ได้นอนในโรงเรียนประจำแล้วอ่ะหนูต้องขับรถตั้งนั่งรถ
อืม
ไปอย่างเงี้ยแล้วเกิดหนูแบบเป็นอะไรขึ้นมา
ครับ เพื่อมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น
ใช่
ที่เป็นจุดเปลี่ยนอ่ะอ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะก็ดูแบบเป็นทีละ step ไปดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งแบบโอ้โห
อืม
ให้หนูไปเป็น ทีมชาติชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่อย่าเพิ่งคิดขนาดนั้น
แล้วตอนนี้ถ้าถามตอนนี้เป้าหมายตัวเองณเวลาเนี้ยที่เป็นตัวทีมชาติระดับหนึ่งแล้วติดนู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ย เรามองเป้าหมายตัวเองไว้ไงบ้างถ้าไม่ต้องอ้างอิงคนอื่นเอาที่เราคิดเองในใจคนเดียวอะ
เอาที่เอาของหนูณตอนนี้เลยนะคะ
อืม
ตอนนี้มันเป็นช่วงที่หนูอะ กลับมาอยู่บ้านแล้วไม่ได้อยู่หอ
อืม
วอลเล่ไม่ได้ลงสนามเลยค่ะก็จะมีแค่แบบรักษาสมรรถภาพแล้วจะมี U21 U21 ก็คือชิงแชมป์โลกค่ะที่ตอนแรกไปชิงที่คาซัคสถาน
ครับ ครับ อ่า อืม อืม
แล้วมันไม่ได้ไปแล้วตอนนี้ เหมือนจะได้ไปอีกทีหนึ่งก็เลยตั้งใจว่าจะรักษาสมรรถภาพตอนนี้ไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ถ้าไปลงบอลลงในคอร์ตอะคือ skill อะอาจจะต้องแบบไปเริ่มใหม่นิดนึง แต่ว่าสมรรถภาพอะอยากให้มันคง
ให้มันมีแรงไปพูดง่ายๆให้มันมีแรงไปเล่น
ให้มันใช่ ใช่ค่ะ
พวกเทคนิคพวกนี้เข้าไปเก็บเอาหน้างานได้อือฮึ
ใช่ก็คืออยู่ในมุมแค่ U21 ก่อนว่าโอเค
ครับ
U21 เนี่ยเราสามารถลงได้ไหมเราจะเป็น6คนแรกได้ไหม
อืม
ใช่อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่า
อืมคือพูดง่ายๆว่าหยกก็จะโฟกัสแค่ข้างหน้าเนี่ยเอาไปทีละ
ใช่ค่ะ
step ไม่ได้ขนาดว่าอ๋อเดี๋ยวอีกสัก3-4
ใช่ค่ะ
ปีหนูก็อยากขึ้นชุดใหญ่อะไรขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไปค่อยๆไปอ่ะ
ยังไม่ขนาดนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้เรื่องวอลเลย์อ่ะประมาณนี้นะถามพี่ถามเรื่องนอกสนามมั่งณเวลาเนี้ยกับตอนแรกๆที่เราเข้ามาเนี่ยชีวิตส่วนตัวเราเปลี่ยนไปมั่งไหม
ปี
เพราะว่าเราหนึ่งหนึ่งอ่ะเรามีคนรู้จักมากขึ้นสองโซเชียลมันเปลี่ยนไปจากยุค ที่เราดูวอลเลย์บอลใหม่ๆอ่ะกับยุคเนี้ยมันเปลี่ยนไปเยอะมันเราอ่ะเราเจออะไรที่มันเปลี่ยนแปลงบ้าง
อืการเป็นอยู่ค่ะ
อืม
การเป็นอยู่หนูว่าเปลี่ยนไปแน่นอนแล้วก็รู้สึกว่าหนูอะ มีความคิดแบบโตมากขึ้น
อืม
ตั้งแต่หนูเล่นวอลเลย์มาหนูมีคนรู้จักมากขึ้น
อ่ะความเป็นอยู่อ่ะความเป็นอยู่เปลี่ยนยังไง
อะ ความเป็นอยู่ หนูไปโตที่โรงเรียนประจำแบบ
<laughs>
โลกส่วนตัวหนูก็จะเยอะนิดนึงแบบพอกลับมาอยู่บ้านอะรู้สึกไม่สนิทกับพ่อกับแม่เลย
อ่า เพราะว่าเราไม่ค่อยคุยกับใครนะอยู่ตัวเองเป็นส่วนใหญ่อืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่รู้สึกแบบไม่ค่อยสนิทอะแต่ว่า
ครับ
มันยังดีตรงที่แบบไม่ใช่ไม่สนิทขนาดนั้นอะแต่ว่า เหมือนเราสามารถคุยกับเขาได้แต่ว่าแบบเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะ
มันห่างมาหน่อยนึง
ใช่มันเหมือนแบบ
บะจากที่เคยคุยทั้งหมดมันอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก80%มันยังต้องมีนิดนึงที่
ใช่ค่ะ
ไม่คุยดีกว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนอืมอืม
ใช่ แล้วก็มีแบบรู้สึกว่า หนูสามารถจัดการกับความคิดของตัวเองได้
อืม
เหมือนตอนแรกอะช่วงU18 มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาถูกไหมคะ
อ่า
ตอนนั้นอะไม่ใช่ว่าหนูไม่เสพโซเชียลนะหนูเสพโซเชียลแล้วหนูก็โดนชมแล้วก็โดนด่าเยอะมาก
เออเออ
แบบทั้งการเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โดนว่าค่ะ
อืม เออที่แล้วเรารับมือไงเงี้ยเจอแบบนี้
ตอนแรกอะรับไม่ได้เพราะว่า
อืม
ไม่เคยโดนแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แบบอะไรวะเล่นวอลเลย์อยู่ดีมาว่าหนูทำไมอะ
เออเออ
หนูก็เล่นของหนูอะแบบก็
อืมอืม
ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้ว แต่ว่าเหมือนพ่อหนูก็ร้องไห้กับพ่อนะคะแต่พ่อก็เหมือนแบบปรับ
อืม
mindset หนูอะว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติว่าแบบมีคนชอบก็ต้องมีคนด่า
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเริ่มปรับตัวเองได้มากขึ้นไม่เสพโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็เลยแบบเออเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้คือแบบช่างมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในคำว่าช่างมันอะผ่านทุกอย่าง
อ่าก็คือท้ายก็คือปล่อยมันด่าไปแหละทำอะไรไม่ได้หรอกเถียงไปก็ไม่ชนะอยู่ดี
ใช่ค่ะ ใช่ ด่าหนูไปหนูก็ไม่ได้เล่นดีขึ้น
เออเออเนี่ยอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วทีนี้ถ้านอกเหนือจากเรื่องวอลเลย์บอลจริงๆอ่ะถ้าแบบตัดทิ้งไปเลยเวลาว่างที่ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องอะไรเงี้ยหยกหยกชอบทำอะไร โดยปกติ
อืมถ้าเป็นตอนอยู่หออ่ะหนูไม่ค่อยได้ไปไหนหนูก็จะนอนเล่นโทรศัพท์
อืม
นอนเขี่ยดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอโตโตขึ้นหน่อยหนูชอบแบบไปเที่ยว แบบ
อืม
นัดเพื่อนไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เที่ยวเที่ยวยังไงครับเที่ยว
สยามเยาวราช
อ่า อืมก็ยังไม่ได้ถึงขนาดไปต่างจังหวัดเพราะมันยังเด็กอยู่เนาะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืม
ก็คือแบบเอาที่ใกล้ๆแต่ว่ามันก็มีแค่ช่วงแบบม.6เนี่ยแหละค่ะที่หนูเพิ่งได้ออกได้เที่ยวบ้าง
อืมฮึ อืมอืมอืม
ก็มีแค่เนี้ยแหละค่ะชีวิต
ครับ ถ้าสมเออเอางี้ย้อนกลับไปก่อนก่อนที่จะมาเล่นวอลเลย์แบบเต็มตัวเคยมีความคิดไหมไว้ไหมตอนนั้นว่าไอ้โตมาอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติเนรมิตได้เลยอยากเป็นอาชีพเนี้ย
เนรมิตได้เลยเหรอคะอยากเป็นนางแบบค่ะ
ใช่
คุณได้คุณได้ คุณได้อ่า
แต่แบบหนูติดอย่างเดียวอะนางแบบมันต้องใช้สมองอะ คือแบบพวกแบบมิสแกนมิสยูอะไรเงี้ยมันต้องตอบคำถามใช่ไหม
เดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด
ถ้าเราแบบเดินโชว์หุ่น
เดี๋ยว
ทิ้งได้
เฉยๆอะ
ไม่เดี๋ยวให้ปรึกษาพี่ส้ม เดี๋ยวพี่ส้มมาให้ปรึกษาพี่ส้ม
ไม่ ถ้าเดินแล้วแบบเดินเดินเดินอย่างเดียวอะโอเคแต่ว่าถ้าเดินแล้วต้องตอบคำถามไม่เอา
อืม อืม
คิดไม่ทันค่ะ
อ่า อ่ะก็คลิปแรกของเรากับ Wantleyball Cute นะฮะก็อาจจะ เขาเรียกอะไรติดๆขัดๆอยู่บ้างนะยังถือว่างานแรกต้องขอบคุณน้องหยกด้วยที่ ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับพี่นะฮะแล้วก็ทีมงานพวกเรานี่แหละ ทีนี้ช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าพี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับหยกใน Facebook น่าจะเห็นรูปไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยตลอดนะทีนี้เผื่อแฟนๆที่สนใจที่แบบอยากเข้าไปติดตามเนี่ยฝากวาร์ปหน่อยมีอะไรยังไงตรงไหนที่แอบพ่อลงชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย มีตรงไหนบ้าง
อุ้ยพ่อรู้นี่
ฝาก
ถ้า พูดขนาดนี้ไม่น่าแอบแล้วล่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยติดตามตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวเราขึ้นให้นะเดี๋ยวขอรายละเอียด
ค่ะก็มี Facebook อชิรยาพรกำใจบุญ แล้วก็มี Instagram _achiraz ก็อาชิรัสนะคะ
หลักๆสองอัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีอันไหนแอบใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
สุดท้ายพ่อดุไหมทุกวันนี้แล้วลูกสาวโตแล้วแบบเป็นคนดังเนื้อหอมอะไรเงี้ย
พูดได้เหรอคะ
ได้แหละพ่อได้ยินหมดแล้ว
นิดนึงค่ะนิดนึง
ได้ครับอ่ะโอเคก็ขอบคุณหยกมากนะยังไงโอกาสหน้ามีอะไรยังไงเผื่อรบกวนใหม่นะฮะก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับ
ได้ค่ะ
Wantleyball Cute ของเราแล้วก็ขอบคุณด้วยนี่ เรือแปรมากินกันได้นะขอบคุณพี่หน่องจริงๆไม่ใช่พี่หรอกขอบคุณหน่องกับกิฟด้วยนะฮะวันนี้ให้เรามาใช้สถานที่กันนะครับมากินกันได้กาแฟอร่อยขนมอร่อยนะฮะอ่ะโอเควันนี้เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ